สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ ฟิล์มนะครับ ทักทาย เอฟ ซี นะครับยามเย็นๆแบบนี้นะครับ ครับ วันนี้นะครับก็วันที่หนึ่งนะครับมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งวันนี้ก็เริ่มต้นนับ วันที่หนึ่งแล้วก็พศใหม่ นะครับวันนี้ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับของ เอ่อทั่วโลกเลยนะครับไม่ใช่ในประเทศไทยอย่างเดียวคือทั่วโลกเลยนะครับ ถ้าปีใหม่ของไทยเนี่ยนะครับก็คือแต่ก่อน คือวันสงกรานต์ นะครับแต่ตอนนี้คือเรา นับวันสากลแล้วนะครับเพื่อให้เวลาทั้งหมดเท่ากันทั้งหมด นะครับ นี่ เอฟ ซี เป็นไงครับเสื้อใหม่นะครับ แมงกะบี้สั่งมาสาม สามแบบนะครับก็มีสีชมพู สีขาวขาวตรงนี้นะแล้วก็อีกตัวนึงคือสีส้ม นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่สีส้มให้ดูนะครับอันนี้เป็นสีขาวอ่าคามข้างล่างไล่ระดับคามนะครับสวยไหม นะครับ นี่สกลนครระเบ้อนะครับเสื้อใหม่เลยนะครับเออนะครับเนี่ยผมชอบมากนะฮะ อ่าเห็นไหมเวลาใส่แล้วดูดีนะใส่เสื้อผ้าใหม่ๆใน วันขึ้นปีใหม่ก็จะดูดีนะครับ ถ้าผมอยู่ที่บ้านเนี่ยผมก็จะใส่เสื้อผ้าเก่าๆไปนะครับทำงานหรืออะไรยังไงถ้าเกิดว่า ผมได้ไปถ่ายคอนเทนต์ข้างนอกผมก็จะใส่เสื้อผ้าใหม่นะครับทุกคนนะ นะครับ โอเค ก็ตามนี้นะครับ คลิปนี้เนาะ นะครับ ก็นะครับคอนเทนต์นะครับของแมงกะบี้นะครับที่จะ ได้ไปถ่ายทำนะครับหลังจาก ผ่านพ้น เข้ามาสู่ปีใหม่แล้วนะครับ เราก็ได้มีทำการ คิด นะครับอยู่ตลอดว่า เราต้องดูกระแส นะครับ คือตอนนี้แมงกะบี้ดู กระแสแบบใน ในโลกออนไลน์ในสื่อโซเชียลว่า ผู้ชมส่วนใหญ่ที่เขาไปรับชมกันเนี่ยเขาดูอะไรบ้าง นะครับซึ่ง ซึ่งก็มีหลายคอนเทนต์นะทุกคนนะ ทั้ง เราไปถ่ายหน้างานก็ได้หรือเราจะนั่งเล่าข่าวหาข้อมูลก็ได้ นะครับมันก็มีอยู่หลายแบบ นะครับมันอยู่ที่เราว่า เราจะต้องการแบบไหน นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยนะครับผมว่าการที่ผมได้เดินทางไปจังหวัดอื่นแล้วได้ถ่ายทำคอนเทนต์เนี่ยมันจะมี ความแปลกใหม่อยู่เสมอ นะครับ ถ้าผมอยู่ที่บ้านเนี่ย มันเหมือนความคิดมันคิดไม่ค่อยออก นะครับบางครั้งหัวสมองมันอาจจะไม่แล่น นะครับบางทีเรา อยู่จุดเดิมๆมันไม่ได้มีอะไรเนาะ นะครับ หรือถ้าเราไปไม่ถูกทางเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะ ทำยอดวิวของช่องได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องบอกกับ เอฟ ซี ว่าตอนนี้ กำลังหาคอนเทนต์อยู่นะครับ ก็ อ่าขอให้ผมเนี่ยได้ทำภารกิจที่บ้านนะครับให้แล้วเสร็จนะครับ ภารกิจที่จะแล้วเสร็จก็คืออ่าตอนนี้คือผมกำลังจะ อ่าทำห้อง นะครับซึ่งจะ ย้ายจากที่นอนห้องเล็กๆที่อยู่ในโรงรถนะครับมาทำห้องอยู่หลังกลาง ซึ่ง กระท่อมหลังนี้จะใหญ่กว่า นะครับแต่ก่อนก็อยู่หลังนี้ นะครับ ก็จะล้อมนะครับล้อมผนังแล้วก็จะซื้อ สังกะสี นะครับมาตีใส่ล้อมเอาไว้ก่อน นะครับ แล้วก็ห้องนอนเนี่ยก็จะทำเป็นห้องปูนนะนะ นะครับก็คือตามงบประมาณนะครับ คือตัวนี้มีมีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นไปก่อนแต่ว่าเราต้อง ทำผนังห้องล้อมห้องก่อนเพราะว่าผมต้องเก็บรถ รถไถนาคูโบต้านะครับเก็บไว้ในห้องแล้วก็ล็อกกุญแจให้เรียบร้อยต้องทำประตูให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะรื้อหลังที่เป็น หญ้าคาออก นะครับเพื่อลดจำนวนกระท่อมให้เหลือ สองหลัง นะครับคือปัจจุบันนะ เอฟ ซี จะเห็นว่ามันมีสามกระท่อมใช่ไหม นะครับแต่ตอนนี้คือจะลดลงมาเหลือแค่สอง สองหลังนะครับ ก็จริงๆในอนาคตเนี่ยจริงๆก็อยากจะเหลือแค่หลังเดียวแหละ นะครับแต่ตอนนี้คือ ค่อยๆทำไปก่อน นะครับ เรา อยู่คนเดียวเนาะนะครับเราก็ไม่ได้สร้างอะไรหลายหลังแล้วก็สร้างหลังไปหลังเดียวไปเลย นะครับ เวลาทำความสะอาดจะได้ ทำความสะอาดง่ายๆ นะครับในการ อยู่อาศัยเนาะ นะครับ ก็ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เอฟ ซี ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับแมงกาบี้ ฟิล์มด้วยเนาะทุกคนนะครับ คือตอนนี้ธรรมดาครับผมกลับมาอยู่บ้านเนี่ยยอดมันทรงตัวคือแบบนิ่งกิ๊กแล้วก็มีลงนะครับเพราะว่า มันไม่ได้เป็นกระแส นะครับมันไม่ได้เป็นกระแส อ่า ถ้าเราเนี่ยทำข่าวกระแสหรือตามเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้ว คนสนใจเรื่องนั้นมันสามารถต่อยอดได้ นะครับซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่ายาก เกินไปสำหรับผมนะครับแต่ว่าตอนนี้คือมันเป็นช่วงพักนะครับ เพราะว่าตลอดทั้งปีเนี่ย ผมตามงานคือแบบไม่ได้พักเลยนะตามตลอด นะครับอย่าง ตามถ่ายลิเกเนี่ยก็ตามจริงๆนะครับตามตามแบบโหจนไม่มีเวลากลับมาบ้านบางทีกลับมาไม่กี่วันไปอีกแล้ว นะครับไม่ได้มีเวลาที่แบบว่าจะได้มาเคลียร์เต็มที่เลยเนี่ย ถ้าผมยังตามลิเกอยู่เนี่ยผมว่าดอกไม้ คงไม่ได้ปลูก จริงๆนะ คือมันต้องมีเวลาให้จริงๆนะครับถ้าไม่มีเวลาให้เนี่ยมันก็ทำทำไม่เสร็จไม่สำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้น ผมก็เคลียร์ไปเรื่องๆนะครับก็คือทำงานที่บ้านให้แล้วเสร็จก่อนนะ นะครับแล้วก็ค่อยออกเดินทางนะครับ เอ่อเราก็จะได้แบบว่าเออ ให้มีประสิทธิภาพหน่อย นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก่อนที่ผมจะเดินทางนะครับไปถ่ายคอนเทนต์เนี่ยผมจะ ไป ทำใบขับขี่ก่อนซึ่งใบขับขี่เนี่ยผมเลื่อนนะครับ เพราะช่วง ประมาณวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมผมไม่ได้ไปเพราะว่า เขาตั้งด่านเยอะมากนะครับก็เลยเลี่ยงไม่ไปก็จะไปหลังปีใหม่ นะครับจะได้จองอจองคิวใหม่นะครับ ก็ยังยังมีคิวว่างอยู่นะครับทุกคนนะครับคือ ผมเห็นคิวแล้วมกราก็ว่างหลายวัน นะครับกุมภาก็ว่างนะครับแต่ว่า ถ้าได้ทำเร็วก็โอเค นะครับ ก็เรื่องรถมอเตอร์ไซค์ต้องทำให้เรียบร้อยครับก็คือทำใบขับขี่ ต่อทะเบียนใหม่ นะครับต่อทะเบียนทำภาษี ต่อภาษีทำพรบใหม่ นะครับ ก็ทำให้มันถูกต้องนะเวลาที่เราขับรถไปต่างจังหวัดยังไงเราก็หนีไม่พ้น นะครับตำรวจที่เขาตั้งด่านเขาก็ตรวจตรวจค้นก่อนอันดับแรกก็ใบขับขี่ก่อนเลย นะครับรองลงมาก็จะเป็นเรื่องภาษีรถทะเบียนอะไรเงี้ยขาดไหมอะไรไหมนะครับ อ่า ก็จะพยายามทำให้เรียบร้อยเนาะ เอฟ ซี จะได้ไม่เป็นห่วงนะครับ คือตอนเนี้ย ยานพาหนะของเราก็มีแค่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะครับ ซึ่งรถยนต์ยังไม่มี ก็ อ่าขับขี่อย่างปลอดภัย นะครับอย่างผมก็ค่อยๆไปผมก็ไม่ได้ขี่อะไรเร็วมากนะครับค่อยๆไป ถ้าอย่างไปภาคอีสานเนี่ยมันไกลนะ นะครับ ซึ่งถ้าผมเดินทางน่าจะประมาณ ประมาณสองวันนะหมายถึง ถ้าสมมุติว่าผมไปสกลนครอ่ะ ผมใช้เวลาเดินทางสองวันนะ คือแบบเราเดินทางไปเรื่อยๆอ่ะเราไม่ได้แบบ เอ่อ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ทั้งวันเพื่อให้ไปถึงอันนั้นวันเดียวก็ถึงแต่ว่ามันเหนื่อยครับ มันจะวิ่งหลายชั่วโมงมากนะครับ แต่ว่าเราค่อยๆไปครับ ก็แบ่งเวลาเป็นสองวัน นะครับ เราไปถึงที่ไหนเราก็ถ่ายคลิปที่นั่น เป็นภาพบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับเราได้ไป โอกาสไปเที่ยวที่ไหนนะครับเราผ่านจุดตรงนี้อำเภอนี้ก็ถ่าย คลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ก็นะครับตอนนี้นะครับ ที่บ้านณขณะนี้มันไม่ได้หนาวนะเนี่ยไม่ได้หนาว อากาศก็สบายๆนะครับแต่กลางวันร้อน นะครับแต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยออก ออกเย็นออกหนาว แต่เวลาที่แดดออกแล้วรู้สึกร้อน แต่เมื่อคืนน่ะ รู้สึกว่าอากาศเย็น แล้วก็มาช่วงเช้าเริ่มหนาวรู้สึกหนาวนะครับ ถ้าเป็น ภาคอีสานเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าน่าจะคงหนาว นะครับแต่ว่าบ้านผมอะมัน ไม่ไม่ค่อยได้มีภูเขาแล้วก็ มันไม่ได้อยู่ในที่สูง นะครับ เพราะว่า บ้านผมอะก็ตีเป็นซะว่าเป็นภาคกลาง นะภาคกลางที่อยู่ตอนบน นะครับผม ถ้า ผมอยู่ทางฝั่งภาคเหนือเนี่ยภาคเหนือมีภูเขาเยอะใช่ไหม แน่นอนครับ มันก็ต้องมีลมหนาวมาแต่อันนี้คือผมอยู่เหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน นะครับมันเป็นลูกครึ่งนะครับ อืม สำหรับปีนี้นะครับวันนี้ก็รู้สึกดีนะนะครับรู้สึกดีที่แบบว่าเออ แล้วแล้วปีใหม่มันก็มาถึง นะครับ ถึงเราจะ มีอายุมากขึ้นเพิ่มอีกหนึ่งปี แต่ก็ ไม่เป็นไร นะครับ ไม่ใช่ปัญหาครับความแก่ ทุกคนทุกคนเกิดมาก็ต้องแก่อยู่แล้ว ไม่มีใครเป็นอมตะ ไม่มีใครเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัว นะครับ ขอให้ใจเรายังอยู่ นะครับขอให้เรายังมีลมหายใจ ยังสู้ต่อ ในอนาคต เพราะว่าเราเกิดมาแล้วมีชีวิตก็ต้องทำงาน ซึ่งผมก็ ยึดอาชีพยูทูบเบอร์ในการทำงานเป็นอาชีพหลัก อาชีพยูทูบเบอร์มันจะเป็นอาชีพที่ขึ้นขึ้นลงลง ค่าเงินจะไม่เท่ากันในแต่ละเดือน บางทีก็น้อยมากบางทีก็ได้เยอะมาก อ่ามันจะเป็นแบบนี้ ไม่เหมือนงานประจำ งานประจำข้อดีตรงที่ว่าเงินเดือนจะได้เท่ากันทุกเดือนจะคงตัวตลอดได้ทุกเดือน ไม่มีมากกว่านั้นนอกจากได้โบนัสหรืออะไรสักอย่าง แต่งาน YouTube ถ้าเจอจังหวะที่ กระแสได้ดีแล้วยอดวิวมันสูงแล้วเงินจะกระโดดเลย เงินจะกระโดดมาก นะครับ บางช่องบางคนทำ YouTube รวยก็มีนะ นะครับ สร้างตรงสร้างตัวได้เยอะ นะครับหรือที่เขาเรียกว่าอินฟูนั่นแหละ อินฟูชื่อดัง นะครับแต่ผมไม่ดัง นะครับ ของผมเน้นคอนเทนต์มีสาระ นะครับ ไม่เอานะคอนเทนต์ขยะหรือคอนเทนต์ที่เป็นข่าวไม่เอาไม่ใช่แนวผมเลย ผมไม่มีเคยผมไม่เคยมีแนวความคิดการทำคอนเทนต์แบบนั้นเลยนะครับทุกคน ของผมเนี่ยมีแต่เออกระแสข่าวหลัก กระแส ข่าวดังนะครับ คลิปแบบอาชีพการงานคลิป ทั่วไปนะครับที่คนดูแล้วเออสนใจดูในคลิปเรานะครับมากกว่า เน้นคำพูดที่สุภาพนะครับ งดพูดจาหยาบคายไม่พูดจาทะลึ่งตึงตัง นะครับเราก็จะ คือเยาวชนน่ะ มีเด็กและเยาวชนดูช่องเราเยอะ รวมถึงช่องอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้น การพูดการจาน่ะให้เด็ก คนรุ่นหลัง นะครับได้เป็นตัวอย่าง เพราะเด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้าเหมือนเราเหมือนกัน ในอดีตเราคือเด็ก เนี่ยพออนาคตเราโตมาเราก็เป็นผู้ใหญ่ คราวเนี้ยเด็กรุ่นใหม่ก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแน่นอนนะครับ ก็เราก็ต้องพัฒนาไปในทางที่ทิศทางที่ดีเนาะทุกคนเนาะนะครับ จริงๆเนี่ยคำว่าคอนเทนต์มันอยู่ในอากาศเยอะแยะเลยครับ โลกของสื่อออนไลน์โซเชียลเนี่ยมันเป็นเงินในอากาศนะคำว่าเงินในอากาศเนี่ย มันอยู่ที่ความคิดเรา มันอยู่ที่สมองเราว่าเราจะทำได้แค่ไหน บางคนมาถูกทางนี่คือแบบแป๊บเดียว ตั้งตัวได้ ทั้งบ้านทั้งรถทั้งหลายๆอย่างได้หมด ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรู้จักเก็บด้วยนะนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าได้เงินมาเยอะแล้วสึกโลภไปทำอย่างงู้นหรือทำไม่ดีบางที อาจจะทำสิ่งผิดกฎหมาย ก็เกมมาแล้วอย่างที่ออกข่าวนะครับ จริงๆมันมันก็เสียชื่อเหมือนกันนะที่แบบว่าเออ ช่อง YouTube ทำอะไรที่คอนเทนต์ไม่ดีแล้วไปออกข่าวอย่างนั้นนะเนาะทุกคนเนาะคือเราก็คือช่อง YouTube เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอ่อทำตัวเองให้ดีนะครับ อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีนะครับ ก็ปกติแล้วนะครับแมงกะบี้ก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกยาหรือพวกเหล้าอะไรเลยนะนะครับ คือผมไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าอยู่แล้วนะครับ ถึงจะมีเพื่อนกินเหล้าสูบบุหรี่เราก็ไม่ได้อะไรกับเขานะเขากินเขาสูบก็เรื่องของเขา ถ้าชวนเรากินเราก็ไม่กินนะครับ อ่า ผมทุกวันนี้ผมเลิกหมดแล้ว หมายถึงว่าพวกน้ำอัดลมนะไม่ใช่ไม่ใช่เหล้านะ น้ำอัดลมน้ำสีน้ำหวานต่างๆ น้ำที่มีรสหวานต่างๆ ผมเลิกหมดแล้ว เพราะว่าผมเองก็รักสุขภาพ ดื่มน้ำเปล่าอย่างเดียวครับทุกคน ดื่มน้ำเปล่าอย่างเดียว แล้วเป็นปีปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีทองผมนะ เป็นปีทองของผม เพราะว่าผมได้ทำในสิ่งที่อยากทำคิดว่าตอนนี้ผมก็เหมือนจะสำเร็จไปครึ่งเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครึ่งครึ่งกว่าแล้ว เอฟ ซี ก็ดูว่ารูปร่างผมเป็นยังไงนะครับ เนี่ย รูปร่างแมงกะบี้เป็นยังไง ปีที่แล้วสองปีที่แล้วอ้วนมาก คนละคนเลยนะ กับณปัจจุบันนี้ เอฟ ซี ทักหลายคนว่า เออแมงกะบี้ผอมลงนะ นี่ ใช่ครับ เพราะผมตั้งใจนะครับ คือผมเคยผัด ผัดผ่อนไปเรื่อย ปีที่แล้วสองปีที่แล้วเนี่ยผมผัดผ่อนไปเรื่อยนะ เอฟ ซี บอกว่าเอออย่าให้อ้วนมากนะลดลดน้ำหนักหน่อย ผมก็ไม่ไม่ได้เชื่ออะไรมากมายนะ ตอนนั้นเรา มันอร่อยอ่ะ <laughs> มันติดกินไปแล้วอ่ะทุกคน มันกินจนติดนิสัยไปแล้วอ่ะคือมันของมันเคยกินอ่ะมันหยุดไม่ได้อ่ะ แล้วมาวันหนึ่งผมก็คิดได้ว่า โอ้ร่างกายเราทำไมเป็นแบบนี้ เวลาจะลุกเวลาจะนั่งทำไมลำบากเหลือเกิน ทำไม เหงื่อออกง่ายจัง ขี้ร้อน เหงื่อออกแป๊บๆก็เหงื่อออก นะครับ บางทีกินมากๆง่วงง่วงแล้วทำไมครับนอน ดึกๆทำไมหิวอีกอ้าวนั่นแหละนะครับแต่ตอนนี้คือผม คุมอาหารได้แล้วครับ คุมได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ ต้องค่อยเป็นค่อยไปและผมจะไม่กลับไปอ้วนอีกไม่กลับไปแล้วนะ คือเอางี้ดีกว่า ลาก่อนไขมันลาก่อนเพราะว่าแมงกะบี้ไม่อยากอ้วนแล้ว ผมอยากจะสุขภาพดีเนี่ย ผมชอบตรงที่ว่าเวลาที่ผมผอมแล้ว รูปร่างเริ่มใกล้จะสมส่วนแล้ว เสื้อผ้าใส่สบายมากเลยครับ นี่ เห็นไหมแต่ก่อนเป็นแหนมเลยนะ แต่ก่อนใส่ต้องอย่างนี้เลยนะครับพุงมันออก แล้วก็แขนมันใหญ่แล้วมันก็จะปีอย่างนี้เลยนะ ช่วงหน้าอกนี่คือแบบ อย่างนี้เลยนะครับมันมันมีหน้าอกไง คือเอาง่ายๆคือเสื้อจาก พอดีพอดีเนี่ย ก็จะกลายเป็นแบบปิ้น ปิ้นออกเพราะว่าร่างกายเราไขมันเยอะ นะครับ เอฟ ซี คนไหนที่ ฟังมังกรพี่มังกรพี่พูดอยู่นะ ก็จะทำตามผมก็ได้นะครับ ตอนนี้คือผมควบคุมอาหารผมกินน้อยแล้วก็ เน้นผักผลไม้เยอะๆนะครับแล้วก็ ผมกินข้าวแค่สองมื้อ เช้ากลางวันตอนเย็นไม่กินข้าวนะครับ ก็กินอย่างอื่นที่ไม่ใช่ข้าวที่ไม่ใช่แป้ง อย่างวันนี้ก็มีนี่นี่สับปะรดยังเหลือ <laughs> แต่เปรี้ยวมากเลยแต่ก็เดี๋ยวลองกินดู นะครับ ก็มีถั่วอ่ะ แค่นี้พอ นะครับ แต่จริงๆเนี่ยเราควรกินแบบว่าหมุนเวียนนะ อย่างอื่นด้วยแต่เมื่อคืนผมกินปลานึ่งแล้ว นะครับวันนี้กินผลไม้ อ่าให้ให้ให้ร่างกายเรานะมันมันมีอะไรที่ อ่าได้ประโยชน์เยอะๆนะครับผักผลไม้มีหลายอย่างทุกคน นะครับ ผมเนี่ยหาซื้อเท่าที่หาได้ นะครับวันนี้ก็ได้มามีมะเขือเออมีมะเขือส้มโอเคเดี๋ยวกิน เดี๋ยวจะกินมะเขือส้มนะทุกคน มะเขือส้มอร่อยนะกินเล่นๆได้ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย นะครับ <laughs> มีมะเขือส้มมีสับปะรดโอ้เจอสับปะรดเมื่อวานนี่หนาวเลยนะครับแต่ว่าโอเค ก็ยังดีนะครับก็ยังมีของกินนะ จริงๆกินผักนึ่งจิ้มน้ำพริกก็ได้นะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดว่ามีปลานึ่งก็จะดีแต่ว่าผมกินปลามาเมื่อวานแล้วก็คือตอนนี้ไม่นึกอยากแล้ว ถ้ากินทุกวันมันก็จะรู้สึก เหมือนเหมือนเราจำเจ ให้เราเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนอย่างอื่นบ้างเนาะนะครับ ก็สรุปก็คือว่านะครับ ปีใหม่ปีนี้นะครับ หลังจากที่ผม ได้ ทำธุระที่บ้านเสร็จ ก็จะได้ถ่ายคอนเทนต์ใหม่ นะครับ ต้องลอง นะครับผมมันถึงจะรู้ว่า เราควรถ่ายอะไรดีแล้วถ้ายอดมันได้เราก็จะไปต่อนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ